กลางจังหวัดนะคะหน่วยราชการเหล่านี้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งสิ้นข้อที่สอง เขียนข้อที่อ่านข้อที่สองลูก การรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ทำได้โดยการศึกษาจากแหล่งข้อมูลต่างๆเขียนข้อที่สอง นะคะ ปลายทางเขียนข้อสองเลยค่ะลูก การรวบรวมนะคะเมื่อกี้เราได้จากศึกษาประวัติความเป็นมาเช่นพิพิธภัณฑ์ห้องสมุดสถานที่ราชการ ข้อที่สองเป็นการรวบรวมข้อมูล ที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวข้อง จากแหล่งข้อมูลอะไรบ้างล่ะ เช่น ได้จากไหน จบเสร็จได้ยังคะลูก การรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเช่นเด็กๆบอกว่าโอ้เราอยากรู้แหล่งข้อมูลที่พบกระดูกไดโนเสาร์ เราก็สามารถที่จะไป ศึกษาจากนะคะ สิ่งที่เป็นร่องรอยหลักฐานที่เหลืออยู่ เช่น จากอะไรคะเอาอ่านพร้อมกัน การสัมภาษณ์ผู้รู้ เอาจดลงไปจากการสัมภาษณ์ผู้รู้ การสัมภาษณ์ผู้รู้นะคะ อยู่ในข้อ2ลูก ขีด การสัมภาษณ์ผู้รู้ อยู่ในหัวข้อที่2นะคะ การสัมภาษณ์ ผู้รู้เช่นใครบ้างล่ะคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน นะคะหรือผู้ที่ดูแล พิพิธภัณฑ์ผู้ที่ดูแลห้องสมุด หรือคนที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรคะเป็นผู้ที่ รู้เรื่องนั้นดี ต่ออ่านต่อลูกค้นคว้าในห้องสมุดพิพิธภัณฑ์โบราณสถาน เราศึกษาเรื่องราวได้จาก นะคะ สัมภาษณ์ผู้รู้ค้นคว้าในห้องสมุด นะคะเอาเขียนลงไปค้นคว้าในห้องสมุด หรือศึกษาจากโบราณสถาน อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะเบื้องต้นที่เราจะเรียนในชั่วโมงต่อไปอีก พิพิธภัณฑ์โบราณสถานมีอยู่มากมายในเมืองไทยนี่ก็เป็นอะไรโบราณสถานอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาใช่ไหม บุรีรัมย์นะคะจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีหลายสถานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสุโขทัยเป็นโบราณสถาน สังเกตร่องรอยหลักฐานจากวัตถุโบราณนะคะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยบ้านเชียงนี่แหละเนี่ยชุมชนบ้านเชียง มีทั้งของเครื่องใช้มีทั้งโครงกระดูกนะคะสังเกตร่องรอยหลักฐานจากวัตถุโบราณนะคะ จากร่องรอยวัตถุโบราณ จดลงไปเป็นข้อมูลนะคะ สิ่งเหล่านี้เราถือว่าเป็นหลักฐานในการที่จะให้เรานำมาใช้ในการเรียน แล้วก็ศึกษาในชุมชนของเรา ต่อไปข้อที่3เดี๋ยวอ่านพร้อมกันก่อนนะคะลูกแล้วค่อยเขียน อ่านพร้อมกันลูกการตีความข้อมูล การตี อ่านไม่พร้อมกันนะคะข้อที่3การตีความข้อมูลหลังจากที่ได้ข้อมูลจากแหล่งต่างๆแล้วควรมีการตรวจสอบหลักฐานหรือเอกสาร ฉบับอื่นๆที่ค้นคว้ามา และช่วยกันอ่านทบทวนนะคะสังเกตและสอบถามเพิ่มเติม ส่วนใหญ่แล้วคุณครูจะให้งานเด็กเนี่ยเป็นงานกลุ่มและให้เด็กๆก็ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลนี่เราเป็นการศึกษาเรื่องราวนะคะวิธีการก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปว่าเราจะ ไปสืบค้น ชุมชนใดนะคะวันนี้เป็นการ ศึกษาเรื่องราวก่อนข้อที่3นะคะข้อที่3เขาเรียกว่าการตีความข้อมูล เขียนหัวข้อใหญ่นะคะ การตีความข้อมูล เราจะไปดูว่าหลักฐานที่เราได้มาจากห้องสมุดเนี่ยถูกต้องไหมหลักฐานที่ได้มาจากพิพิธภัณฑ์ถูกต้องไหมหลักฐานที่ได้จากส่วนราชการที่เราไปค้นคว้าถูกต้องไหมนะคะ มาดูข้อที่4อ่านพร้อมกันลูกการนำเสนอข้อมูล จดข้อที่4ลงไปก่อน การนำเสนอข้อมูลนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องให้เด็กเนี่ย ค้นคว้ามาแล้วนำเสนอข้อมูลที่เราจะใช้ในการศึกษา นะคะเช่นข้อมูลอะไรล่ะ เพราะฉะนั้นการนำเสนอข้อมูลที่ได้เรียบเรียงไว้อย่างเป็นเหตุเป็นผลแล้วนำเสนอหลายวิธีเช่นนะคะ เอา ออกไปเอาอ่านพร้อมกันทีละประโยคลูก
การออกไป
ตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลลองจดลงไป ในข้อที่4นะคะเลือกลงไปเช่นการออกไปเล่าหน้าชั้นเรียน จดลงไปนะคะการทำรายงานการทำโครงงานการทำแผนผังความคิดลอก ลงไปให้เห็นว่าการนำเสนอข้อมูลเรามีกี่วิธีนะคะขีดไปการเสนอหน้าชั้น ออกไปเล่านะคะออกไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง ออกไปรายงานนั่นเองนะคะ การทำโครงงาน บางคนก็เป็นไงไปทำโครงงาน แล้วก็สรุปออกมา เป็นผลงานของแต่ละกลุ่ม นะคะอันนี้ก็จะได้ชัดเจนเพราะว่าเราไปศึกษาสถานที่จริงๆการทำแผนผังความคิด แผนผังความคิดที่คุณครูบอกว่าให้เด็กๆสรุปเป็นแผนผังความคิดออกมาดูซิ นะคะ การสรุปสาระสำคัญ วันนี้เราจะ ให้เนื้อหาไว้ก่อนนะคะคราวหน้าเรา จะลงไปทำกันเลยว่าชุมชนไหนมีอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆก็ให้เห็นถึงความสำคัญ มาอ่านสุดท้ายลูกเพื่อ อะไร เพื่อเผยแพร่ข้อมูล เกี่ยวกับท้องที่ท้องถิ่นที่นักเรียนได้ค้นคว้านะคะเห็นไหมคะเด็กๆทำรายงานสรุปออกมาเหมือนกับเป็น นิทรรศการออกมาว่าชุมชนไหนเป็นอย่างไรนะคะข้อมูลที่เราได้มาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ไหนบ้างเด็กๆก็ทำข้อมูลออกมาเสนอหน้าชั้นเสนอหน้าชั้นเรียบร้อยก็เป็นแสดงเป็น ผัง ออกมาเป็นนิทรรศการให้เด็กๆแต่ละกลุ่มออกมาเล่าแล้วก็นำมาแสดงผลงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในเรื่องราวที่เราจะเรียนในครั้งต่อไปนะคะวันนี้เป็นการเริ่มให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องชุมชนของตัวเองว่าเราจะมีวิธีการสืบค้นข้อมูลเหล่านั้นอย่างไรนะคะวันนี้ก็มีด้วยกัน4ข้อใหญ่ๆให้เด็กๆได้เห็นว่าเราจะสืบค้นจากชุมชนที่เราสนใจนั้นนะคะได้อย่างไรบ้างได้กี่วิธี แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาสรุปเป็นสาระสำคัญนะคะออกมาให้เด็กๆได้ฝึกการสัมภาษณ์ฝึกการค้นคว้าฝึกการนำเสนอหน้าชั้นฝึกการคิดนะคะฝึกการสรุป นี่ก็เป็นเรื่องของการเรียนทั้งสิ้นถ้าเด็กๆไม่ช่วยกันงานก็จะออกมาไม่เป็นผลสำเร็จเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นงานกลุ่มก็ต้องเป็นไงคะก็ต้องร่วมมือร่วมแรงและสามัคคีกันวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะคะพบกันวันพุธหน้าเราก็จะมาต่อเรื่องราวของชุมชนเราต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ